บ้านไม่ได้ตั้งศาลพระภูมินะคะผิดหรือไม่นะเรื่องนี้ที่ต้องรู้นะคะไม่ผิดค่ะ นะบ้านไหนไม่มีศาลพระภูมิก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เขาบอกว่าบ้านที่ไม่มีศาลพระภูมิจะทำอะไรไม่เจริญรุ่งเรืองก็ไม่จริงนะคะแล้วก็เมื่อมีศาลพระภูมิไม่ได้ดูแล นะไม่ได้ดูแลจะทำให้ชีวิตไม่เจริญก็ไม่จริงเหมือนกันนะคะดังนั้นศาลพระภูมิไม่จำเป็นจะต้องสร้างก็ได้นะคนที่เขาสร้างศาลพระภูมิอ่าก็เหมือนระลึกถึงเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายให้คุ้มครองปกปักรักษานะคะแต่ในกรณีที่บางคนไม่สะดวกในการสร้างศาลพระภูมิบ้านจะไม่เจริญรุ่งเรืองมันก็ไม่จริงนะคะดังนั้นเทวดาที่อารักขามีเยอะแยะมากเลยค่ะถ้าเราจะสร้างเป็นศาลพระภูมิไม่รู้ว่าจะพอตั้งหรือเปล่ามันเยอะแยะเหลือเกินนะคะอะไรก็ตามแต่ที่เราเชื่อและเราทำ มันมักจะมีเหตุตามมาตลอด เช่นสมมติว่าเราบอกว่าตั้งศาลพระภูมิแรกๆเราก็ไม่ได้ตั้งนะคะหลังจากนั้นพอเราเริ่มตั้งพอตั้งปุ๊บปัญหาก็จะตามมาคราวนี้ก็จะเริ่มละนะเกี่ยวกับธรณีไม่ดีศาลเล็กศาลใหญ่ศาลไม่ถูกลักษณะสีไม่ถูกโฉลกมันจะมีเหตุตามมาเสมอนะคะดังนั้นจิตของเราเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันมาด้วยความปกติของมันอยู่แล้ว เรามามีกรรมนะเป็นตัวกำหนดนะคะแล้วก็มาให้เราสร้างแต่ความดี ละเว้นความชั่วมันง่ายๆเลยทำความดีละเว้นความชั่วเดี๋ยวมันก็รวยเองอะค่ะเดี๋ยวมันก็จะเจริญเองคราวนี้พอเราเกิดมาเรามีแง่งงอกเยอะไงนะมีศาลพระภูมิมีศาลตายายมีศาลเพียงตามีอะไรไม่รู้หลายสิ่งหลายอย่างพอเราจิตเราไม่แข็งพอเราสร้างไปอารมณ์เราก็ตกนะคะความคิดเราที่มันไม่นิ่งจิตเราที่มันไม่นิ่งมันขวนขวายหาความสิ้นสุดไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ยมันเกิดเรื่องราวหลายๆอย่างในชีวิตเกิดขึ้นเราก็มักจะโทษละ ยิ่งเราไปหาผู้รู้ผู้ดูผู้เดานะคะที่เขาบอกว่าศาลภูมิไม่ตั้งชีวิตจะไม่เจริญเราก็วิ่งไปตั้งสิบอาจารย์สิบหมอสิบปากพูดไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งเราก็จะไขว้เขวเพราะเรากลัวนะความกลัวเป็นเหตุสังเกตได้นะการสร้างอัตตาตัวตนของวิญญาณที่เกิดจากความกลัวหรืออวิชชาด้วยความไม่รู้เราก็จะตะเวนหาสร้างกันไป คราวนี้อะไรที่เราสร้างเพิ่มอ่ะมันมักมีปัญหาตามมาเสมอเช่นดวงของเราอ่ะนะมันดีอยู่ละ ทุกคนเกิดมามันมีสองอย่างถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมชีวิตร่ำรวยประสบความสำเร็จดวงก็ดีอยู่แล้วด้วยมาเกิดเป็นคนที่ดวงดีนะดีมากๆด้วยคราวนี้พอเรากลัวเราไปดูดวงเขาทักว่าดวงเราไม่ดีมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นละนะเราอยู่ของเรานิ่งๆพอถูกทักปุ๊บมันจะไม่ดีเกิดขึ้นเลยเพราะเราก็แก้กันไปแก้กันมาลายมือเหมือนกันมันอยู่ของมันมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดเราไปดูปุ๊บเขาทักเราว่าดีมั่งไม่ดีมั่งแล้วก็ไขว้เขวตามอันที่จริงเหล่านี้เป็นของสมมุติทั้งนั้นแหละนะเป็นของสมมุติทั้งนั้นเลยถ้าชีวิตนี้เรามัวแต่ดูลายมือ นะคะเชื่อฮวงจุ้ยพวกนี้ที่มันเป็นบุคลาธิฐานสมมุติบนเรือนร่างของเรานะชีวิตนี้มันไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะคะวันๆมัวแต่ไล่ตามแก้บนนะยังสถานที่ต่างๆดังนั้นจิตของเราแรกเริ่มเดิมทีลองนึกดีๆเราเกิดมาไม่มีศาลพระภูมิตามมานะไม่มี นะไม่มีไอ้เส้นลายมืออะไรสักอย่างออกมาเลยมีแต่กรรมอย่างเดียวนะที่จะเป็นตัวนำพาให้ชีวิตมาเป็นแดนเกิดนะในจังหวัดไหนประเทศไหนโลกไหนแค่นั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็เรียนรู้ทุกสุขสองอย่างถ้าวันไหนเจอทุกข์มากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะคะถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ทำความดีแต่ความดีมันต้องใช้เวลา ไม่มีอะไรเร่งเครื่องให้กับเราได้หรอกนะถ้าจิตสำนึกของเรามันไม่เอาด้วยถ้าจิตสำนึกของเรามันไม่เร่งความเพียรมันไม่เห็นว่าชีวิตเกิดมานี้มันมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เราไม่ควรประมาทถ้าชีวิตของเราประมาทเสร็จแล้วอะไรๆมันก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่งแหละนะดังนั้นศาลพระภูมิก็ดีบ้านใครไม่มีก็ไม่ต้องตั้งชีวิตก็จะเจริญนะถ้าเราประกอบความดีชีวิตก็เจริญอยู่แล้วละชั่วทำดีอ่ะทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ มันปกติอยู่แล้วไม่ต้องไปต่อเติมอะไรยิ่งเติมปัญหายิ่งเยอะถ้าไม่เติมปัญหาก็ไม่มีชีวิตณเวลานี้หดจิตค่ะกลับมาหาตัวเรา นะคะกลับมาเรียนรู้สังคายนาตัวเองมันมีเรื่องราวอะไรมากมายนะที่มีความเกี่ยวพันกับลักษณะดวงวิญญาณของเราถ้าเราไม่กลับเข้าไปถึงต้นตอของวิญญาณแล้วเราก็จะวิ่งเสาะแสวงหาไปเรื่อยไปเปื่อยแหละนะคะดังนั้นเป็นพลังใจให้กับผู้ตั้งศาลแล้วกันหลายๆคนนะที่ปรึกษาครูนะคะศาลพระภูมิไม่มีความจำเป็นใดๆนะขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะใช้ชีวิตด้วยการตื่นรู้และเข้าใจค่ะแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวค่ะ